The Voice Presented by True Move H สนับสนุนโดย True Move H สี่จี สามจี Plus และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย อาหารแมวมีโอ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
ดึกดื่นคืนนี้พี่คงเฝ้าคอยเหมือนก่อ
ไม่ได้หลับนอนเฝ้าแต่ทอดท้องหรือไทย
น
พี่อาจจะตัดสินอะไรงี่เง่าบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่อยากให้น้องทั้งสองคนยอมรับในการตัดสินใจของพี่แบบแมนๆพี่เลือกปาล์มค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปาล์มด้วยนะครับ ได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ
คุณแพ็คครับยังมีโอกาสอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่โค้ชท่านอื่นๆนะครับ จะทำการ steal คุณแพ็คเข้าอยู่ในทีมเพื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ คุณแพ็คมีอะไรจะคุยกับโค้ชของคุณไหมครับ
นี่ครับ
เชิญครับ
ก็ขอบคุณสำหรับพี่คิมมากเลยนะช่วงเวลาที่เริ่มมาตั้งแต่ Blind Audition นะครับ แล้วก็ได้สอนได้ขัดเกลาในการร้องเพลงนะฮะดีใจครับที่ได้อยู่ได้มีโอกาสอยู่กับพี่คิมครับ ขอบคุณครับ
แล้วคุณคิมล่ะครับ มีอะไรจะคุยกับคุณแพ็คไหมครับ
สิ่งที่คุณมีในตัวคุณมันคือสิ่งที่วิเศษมากมันคือพรสวรรค์อย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ร้องเพลงด้วยน้ำเสียงแหบๆแบบนี้มันเป็นเสน่ห์มหาศาลสายตาที่คุณมีแบบนี้คุณมองผู้หญิงแค่กระพริบตาเดี๋ยวปลายตาครั้งเดียวของคุณน่ะตายหมู่
เฮ้ย
จริงๆอ้าวไม่เชื่อคุณลองทำดูสิ
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหอ่าอ่าอ่าเชื่อเชื่อเชื่อ
สิ่งที่ดีที่สุดของคุณคือน้ำเสียงและสายตาแววตาของคุณอันนี้แหละค่ะที่คิดว่าต่อไปนี้มันจะต่อยอดให้คุณได้มหาศาลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแพ็คด้วยครับ
และทีมที่จะมา battle กันคือทีมของโค้ชแตม
อยากบอกเธอนะว่าฉันรักรักรักเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากบอกเธอนะ
Anything that you want, baby. If there's anything that I can do.
เหตุผลที่เลือกดรีมกับปอยมา battle กัน basic เลยก็คือเขาเขาคล้ายกันมาก เขาเป็นเด็กทั้งคู่ แล้วก็แววตาก็ยังมีความไร้เดียงสาอยู่เยอะ เสียงก็เช่นกัน ทั้งคู่นะครับ ปอยกับดรีมจะทำการ battle กันในเพลง แรงดึงดูดของทีโบนครับ
มาลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ
ดรีม
ฟ้า
เยี่ยม
มาทำสัญญาอะไรกับนกตัวดี
ดอกไม้ กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด
หนูชอบค่ะชอบแนวเพลงแต่มันก็ไม่ได้ง่ายค่ะเพลงนี้มันเป็นเพลงชิลๆให้เราแบบใส่อารมณ์เยอะๆในเพลงเนี้ยค่ะจุดเด่นของเราสองคนคืออารมณ์อะไรอย่างนี้ก็ให้ใส่ลงไปรู้สึกไงก็ใส่ลงไปค่ะ
คือพี่ปอยเขาตลกอะค่ะแล้วก็ ด้องด้องเหมือนดีมอะรู้สึกแบบเข้ากันได้อะค่ะ เลยรู้ไม่รู้สึกกดดันเลย
ด้วยเหตุใดใช่เลยใช่เลยรับแล้วก็รับแล้วก็ตอบ
จะมาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใดรีบร้องใช่เลย
ใช่เลยเขาเหมือนสิ่งหนึ่งถูก
แล้วปอยก็เข้ามาเสียบ
สองคนนี้มีความใกล้เคียงกันในเรื่องของวัยด้วยวัยใกล้เคียงกันแล้วก็ในสไตล์เสียงในเรื่องคือการร้องเพลงที่เป็นสไตล์แบบชิลๆ surf surf หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ
น้ำมาลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ
ฟ้า ทำสัญญาอะไรกับนกตัวดี
คือดอกไม้ กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด
สองคนนี้อย่างแรกเลยผมว่าเขามีเสน่ห์มากนะครับผมว่าคนดูจะตามเขาไปในจินตนาการไม่ยากอยู่แล้ว
ความพิเศษของโชว์นี้น่าจะเป็นความสดของทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเพราะบางอย่างก็ทำมาแบบซ้อมแต่บางอย่างก็คงจะหลุดออกมาแบบไม่ได้ซ้อมก็คงจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่พวกเราก็ไม่รู้
หวังว่าคนดูจะมีความสุขที่ได้ฟังถ้าหนูสิงร่างกับดีมได้มันก็จะรวมร่างเลย
คนแรกสาวสุพรรณสุดติดที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์คุณปอย จะมา battle กับสาวน้อยเสียงใสมีสไตล์คุณดรีม เริ่ม battle
คงจะมี อะไรสักอย่างในโลกนี้ อาเป็นอาปาว่าคงจะมีพลังอะไรในนั้น ก็ไม่ได้ไปดูว่าโลกใบนี้เหมือนมีจิตใจ บันดาลให้ใคร ต่อใครเปิดใจมารักกัน ฉันเธอกับฉัน มาเจอกัน ด้วยเหตุใดนะ I can't do it
หรือจะเป็น ด้วยแรงโน้มถ่วงบนโลกนี้ โอ้โอ้โอ้จึงได้มี แรงฉุดใจอะไรนั้น โอ้โอ้ เป็นแรงดูใจ ดึงดูใคร อะไรอะไร มาพบกัน บนโลกใบนี้จึงผูกพัน เป็นคู่กัน เหลือเชื่อ
One two three oh น้ำมาลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ
ฟ้า ว่าทำสัญญาอะไรกับนกตัวเดียว
อะดอกไม้ กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด ใช่เล
ใช่เลยก็เหมือนว่ามีสิ่งหนึ่งถูกใจ
ย
ให้เรา
มาเป็นเพื่อนกัน
มาเป็นเพื่อนกัน หนึ่งสองสามไปคนกับคนเป็นเพื่อนกันคนกับควายก็เพื่อนกันลมกับฝนก็คู่กันน้ำกับฟ้าก็สีกันนะ
อะคนกับคนก็เพื่อนกันคนกับควายก็เพื่อนกันพี่ตามกับเกรียนก็คู่กันพี่ปอยกับดีมก็ซีกัน
มันก็เป็นบนโลกนั้น มีแรงดึงดูดใจ คงจะมี อะไรสักอย่างในโลก นี้
โอ้โห น่ารักมากๆครับน่ารักมากๆเป็นไงครับโค้ชแซมครับ
เมื่อกี้ก็ด้วยความยังตื่นเต้นกันหลายๆก็ยังมีโน้ตที่เพี้ยนอยู่เยอะทั้งคู่นะครับ ก็อีกอีกเดี๋ยวคงดีขึ้นอีกขึ้นในเวทีต่อๆไปใน ถ้าเราได้ลองมากกว่านี้นะครับอ่ะอยากฟังโค้ชคนอื่นบ้างครับ
โค้ชโจยบอยครับ
คือหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันดูน่ารักดูไม่มีอะไร แต่มันเต็มไปด้วยครีเอทีฟและดีไซน์เต็มไปหมดเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยพี่
แต่ละคนที่โหแต่ละลูกที่เขาคิดออกมา
อืมอืมอืม
คือผมผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ ร้องยังไงให้หนีทีโบนยากมาก
อืม
เขาร้องไม่เป็นตัวเขามากและน้องหนีไปแบบว่า ในโลกของจินตนาการของตัวเองของแต่ละคนแต่ละสไตล์ นะครับชอบมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ โค้ชคิมครับ
เอ่อระหว่าง Dream กับปอย Dream จะมีเสียงเล็กกว่า เล็กแล้วก็แหลมบางกว่าส่วนปอยจะมีน้ำหนักมากกว่าในการที่จะที่ที่ ที่จะทำเสียงแต่พอเวลามันรวมกันแล้วมันน่ารักด้วยท่าทางด้วยอะไรถามว่าถ้าเกิดเราตั้งโจทย์เป็น เพลงประกอบการ์ตูนเรื่องน่ารักเรื่องหนึ่งเนี่ย หรือเพลงของเด็กวัยรุ่นน่ารักน่ารักเรื่องหนึ่ง ก็ สองคนนี้ก็เป็นนักแสดงแล้วก็ให้เสียงที่ที่ เรียกว่าตอบโจทย์ได้ คะแนนเต็มร้อยถ้ามันเป็นโจทย์นี้นะคะถ้ามันเป็นโจทย์แบบนี้จริงๆก็น่ารักดี
ขอบคุณครับโค้ชคิมครับ โค้ชก้องครับ
ก็เป็นโชว์ที่น่ารักมากนะครับ ดูไปก็ยิ้มไปสบายใจไป เหมือนดูการ์ตูนอย่างที่คุณเจนนิเฟอร์คิมว่านะครับ แล้วก็ เป็นที่น่าแปลกใจนะว่าทำไม น้องสองคนเนี่ยมีน้ำเสียงที่ ละม้ายคล้ายกันมากด้วย น้ำเสียงแล้วก็ มาร้องเพลงนี้คือได้ match กันมากเลยนะครับ มามาทำเพลงนี้ได้น่ารักมาก แต่งตัวก็เหมือนกันน้ำเสียงก็เหมือนตัวก็เท่า ๆกัน น่าจะไปออกอัลบั้มดูโอคู่กันนั้นเนี่ยคู่เนี้ยน่าจะเหมาะมากเลยนะครับ ก็ความหนักใจก็น่าจะไปอยู่ที่โค้ชสแตมป์นะครับว่าจะเก็บใครไว้ดี ครับผม
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ โค้ชแซมครับถึงเวลาที่จะต้องเลือกให้ใครเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
ทั้งคู่ก็มี character ที่ต่างกัน ถึงมันมันจะฟังดูคล้ายกันในทีแรกนะครับแต่ว่า แต่ละคนก็จะมี อาวุธของตัวเองนะครับดรีมดรีมเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการ ดีไซน์แล้วก็ เป็นคนที่ร้องอะไรออกมาก็เป็นเมโลดี้ที่น่าสนใจไปหมด ปอย ปอยที่บอกปอยมีเสียงที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่า ปอยตีความเพลงนี้ได้ดีทีเดียวในในรอบเมื่อกี้นะครับดีกว่าที่เราซ้อมกันเยอะเลยนะครับ ผม ผมจะขอเลือกน้องที่ผมรู้สึกว่าเขา ร้องเพลงนี้ได้ ถึงอารมณ์ ในความรู้สึกผมนะ คนหนึ่งนะครับซึ่งอีกคนก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะผมขออนุญาตนะครับน้องๆขออนุญาตเลือก น้องปอยครับ
ขอแสดงความยินดีกับ คุณปอยด้วยนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณปอยครับ
คุณดรีมนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาในการ steal ของโค้ชท่านอื่นๆแล้วนะครับแต่ตอนนี้น้องดรีมมีอะไรจะพูดกับโค้ช
ค่ะก็ไม่โกรธเลยนะคะก็ <laughs> ไม่โกรธเลยค่ะก็ถ้า
เฮ้ยโกรธแล้วแย่โกรธแล้วเฮ้ยไม่โกรธจริงๆก็ไม่โกรธก็ไม่โกรธเนาะ
ค่ะไม่โกรธ
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงโอ้
ไม่โกรธเลย
เฮ้ย
ค่ะไม่โกรธจริงๆค่ะก็ถ้าถ้าพี่สแตมไม่เลือกครั้งที่แล้วพี่ก้องด้วยนะคะก็คงคงไม่ได้มาร้องอยู่ตรงนี้อะค่ะก็รู้สึกว่าไม่ได้แพ้แล้วก็รู้สึกว่าชนะตัวเองมาก
คุณมาก พี่ภูมิใจมากที่ดรีมทำได้ขนาดที่ดรีมคือน้องดรีมนี่เป็นคนที่ คือตอนซ้อมกันเลือกเพลงกันเนี่ยน้องดรีมไม่เคยร้องเพลงไทยเลยนะครับซึ่งพี่ดีใจมากที่ดรีมทำได้ขนาดนี้แล้วก็ คือเปิดรับสิ่งที่พี่กับพี่ไก่บอกน้องดรีมทุกอย่างซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ พี่เลือกดรีมวันนั้นเพราะพี่ชอบดรีมจริงๆแล้วก็ยังชอบอยู่
ค่ะ
จนกระทั่งบัดนี้นะครับแล้วก็จะชอบตลอดไปขอให้ตั้งใจและผมก็จะติดตามน้องตลอดไปเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณดรีมครับ
ถึงจะไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แต่ด้วยความน่ารักสดใสของคุณดรีมคงทำให้การเริ่มต้นบนเส้นทางดนตรีเติบโตสวยงามได้อย่างไม่ยาก
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก ทำได้ทำได้ ทำได้ทำได้ไม่ร้อง
เก่งไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องอย่าไปอย่าไปร้อง เออเออเมื่อกี้ ทำได้
ก็ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ผมใฝ่ฝันว่าจะมีผู้หญิงมาทะเลาะกันแย่งผมอย่างนี้บ้าง